วันนี้ผมก็ได้มารอนะครับ มารอดูเลย ว่าจะเสร็จปีไหน รอมาเป็นชาติแล้วนะเว้ยเหลือสี่นาที ตัดไปตอนนี้เจอกันเลย เอาเหลือสามนาทีแล้ว ตัดไปตอนนี้เจอกันเลยนะครับเหลือตัดไปตอนนี้เหลือสองนาที เดี๋ยวมันจะช้ากันไปเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอกันเลยละกัน ไป เหลืออยู่หกสิบวิ วิสุดท้าย วิ หกสิบวิ วิ อืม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  ตัดไปเลยกันเยอะไม่รอละ ก็ลืมบอกไปเลยดูจากหน้าปกนี่มีไททันคาเมล่าแมนนะ เนี่ย ไททันทีวีแมน ไททันคุกแมนตัวกลางไททัน เป็นเซอร์วูแมน แล้วก็ไททันสปีกเกอร์แมน ต้องอัปเดตนะแล้วก็นี่ไททันยูแมนกูอยากเพื่อนเลยเนี่ย อืมทำเป็นเล่นเป็นอย่างใจอ่ะ ไม่รู้กันว่าจะได้อะไร ทีพีแล้วก็รอ
แนะนำไอศครีมรสชาติใหม่
เอาเฮ้ยโฆษณามาได้ไง รอกันไปต่อ รอไปต่อครับ เดี๋ยวรอตอนสามสิบวิ มา สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิสุดท้าย ไปเจ็ดเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ตัดไปตอนสิบวิ มาเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าได้เวลาเลย สกิบิดี้โบเดฟคือ เราไม่มีการแบบนี้เอ้ยเออ แต่สปีกเกอร์แมนกับ ไททันเป็นซูแมน ไปตกลิงเอ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเออ แม็กหน้าเฮ้ยโอ้ ไม่น่าเซลเลยพี่โอ้โหยังตึง มาดูกันโอ้โห เยอะเกินแล้วอะไรวะน่ะ ซอมบี้เหรอ ไม่เหมือนซอมบี้เลย โอ้โห โอ้พี่พี่แรงทีวีแมน โอ้ โหดเกิน แทนสปีกเกอร์แมน เอาวะเออไอ้ยิงไปเออ อัปเดตมันต้องโหดแล้วโอ้โห ยังโหดโอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่แต่แมนไม่มี โอ้โหเตะ เตะสอง เตะเตะสองแล้วกันนะ โอ้ อืม อืมไททันทีวีแมนไททันทีวีแมนโอ้โอ้ย มั่วไปแล้วอ๋อยิงไม่ทันแล้วเออไททันทีวีแมนก็มา โอ้มีขวานอีกโอ้ยขวานอีกโอ้คอมโบ โอ้คอมโบหมดไซหมดแล้วโอ้โอ้พูดไม่ออกโอ้ยเอา ไม่ อีไททันทีวีแมนโอ้ซอมบี้วะเนี่ย ไม่ ไม่ อะไรเนี่ยมันเป็นน้อยเออพี่ใหญ่ ใช่ไหมอ่าใช้แล้วตายแล้วแบบนี้โอ้โหจะต้องกูซัดเลยโอ้โหซัดคอมโบโอ้มวยไตโอ้โหโอ้มวยไต เอ๊ะ อืม อืม ใหญ่ อืม โอ้มองไม่มองอะไรเลย อืมอืมอืม เดี๋ยวจังวะ มีเออบุกเข้าไป แกนทีวีแมนกับแทนทีวีแมนโอ้อัปเกรดมายังไงเนี่ยเจ็บไปแล้ว ไปไม่นั่นไงไม่รู้อะไร ใครอะ แท้ดิวแมนเหรอตีฟ ตีฟใช่ไหม อ๋อน่าจะใช่นะ อืมสตีฟหน้ามังกร มังกรคอมโมโด แหมมีการมาทัก อย่านะ อืมนั่นไง โอ้มีการแคส โอ้ บ้า อะไร เอาอยู่อยู่อยู่ เลี้ยงเด็ก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไหนเป็นเนี่ย ตีฟใจเย็นๆเฮ้ย เป็นนักโคกแมนเหรอเออ เป็นนักโคกแมนใช่ไหม อ่าตัวทองมาตั้งไกลเลย อะไรเนี่ย ใช้ <laughs> หน้าเกิน ยูคอมอะไร ไม่มีสกูตเติ้ล อือหือมาอย่างเท่ อืมอะไร กลับไปเหรอ อะไรนี่สตีฟเป็นบ้าเลย ดูดิ อะไร อะไรเมื่อ รถนาว กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอ แข็งเหรอ คือแข็งเหรอ เยี่ยมเออเฮ้ยพี่ยังไม่ตาแดงแล้ว โอ้ยไทรโคแมนพูดได้ Yes อืมพี่ไททันทีวีแมนไฟไหม้มาเลย โอ้มังครบแก๊ง จบยังอ่ะ โอ้ยังไม่จบ
After you're being launched,
จะบอกเนาะ G-Man จะมา
you unless they kill you directly.
อะไร
Right, here we go.
คุณน้องสตูดิโอลืมใส่ซับไตเติลอุ้ย อุ้ย ร้อยยังอุ้ย อุ้ย G-Man G-Man เอาบุกนี่ เฮ้ยอะไรเขาเรียกอะไรนะ อุ้ย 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 จีจีแมน ด็อกด็อกเตอร์ อ่าตัวเป็นแขนด้วย เอาว่านี้แบบ เอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ หนีเหรอ วาร์ปวาร์ปก่อนเลย อุ้ย มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เล่นดูแมน ดูเรื่องก่อน บาเลียเออ อย่าบอกนะว่าจบ โอ้ยโอ้ย นั่น ผมพูดไม่ออก ทีแมนกี่ตัววะเนี่ย อะไรชัดๆเลย โอ้ แดงหมดเลย This death G-Man ไอ้ด็อกเตอร์ไม่นั่งเมื่อกี้
Headquarters. He's going for the headquarters! They're using our own tactic against us.
งานเข้าแล้ว อื
By wiping out all the bases, there will be no place to retreat or receive upgrades.
ม อุ้ย
I don't care.
แต่คงไม่ทำอะไร
He's ignoring us because he knows we'll have to chase him anyway.
สักอย่างดิ ฟัง อะไรอ่ะ อีเมนมัน
I don't know how, but we have to stop it.
อืม อัปเกรด ภาษามนุษย์เลย เนี่ย
Now!
ไปแล้วคอมเมนต์ เอ้ยจบแล้วเหรอ แล้วเหรอ จบแล้วเหรอ ฮัลโหล อ้าว จบแล้วเหรอ